เลนส์ที่สามารถชะลอการเพิ่มสายตาสั้นในเด็กดีอย่างไร วันนี้จะมาแนะนำเลนส์ Essilor Stellest ที่ชะลอการเพิ่มสายตาสั้นในเด็กให้ฟังกันนะคะ ข้อดีของเลนส์รุ่นนี้ 1. ช่วยชะลอสายตาสั้นได้จริง ชะลอสายตาสั้นได้ถึง 67% 2. สายตาชัดเจนเหมือนเลนส์ปกติ ตรงกลางเลนส์ให้ค่าสายตาปกติทำให้ภาพชัดใสไม่มีบิดเบือน 3. ออกแบบด้วยเทคโนโลยี HALT มีเลนส์เล็กพิเศษช่วยสร้างสัญญาณหยุดยืดลูกตา 4. ใส่สบายไม่เวียนหัว ไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัว 5. ลดความเสี่ยงโรคตาในอนาคต ลดโอกาสเกิดโรคที่สัมพันธ์กับสายตาสั้น เช่น จอประสาทตาหลุดลอก หรือต้อกระจก เป็นยังไงบ้างคะกับสาระดีๆ ที่นำมาฝากกันวันนี้ ถ้าท่านใดอยากตรวจวัดสายตาเชิญได้ที่ร้านหมอแว่นตา สาขานครชัยศรี ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่ง แวะมาใช้บริการได้เลยนะคะ